สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พีกกอกนะคะ มินน้อยมีอะไรมาอวดนะ ฮะ ว้าว ใครให้ตังคะ
ป้าแตน
เอ้าป้าแตนมาเหรอลูก
ใช่แล้ว
ว้าเสียดายจังเบ้ไม่เจอป้าแตนน่ะ อยากจะกอดป้าแตนสักครั้งอ่ะ หนูไม่ได้กอดป้าแตนเหรอลูก
กอด
อืมหนูกอดป้าแตนแล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว
บอกป้าแตนว่าไง
บอกป้าแตนว่าได้จน
ฮะ ว่าไงนะคะ
พูดดีๆสิ อย่า
เอา
ดัก
รักเหรอ
รักป้าแตนเหรอลูก
ดัก
หนูพูดกับป้าแตนไหม
แม่นบ่เคย
แตน
<laughs> โอเค อ่า เนี่ย โอ้ย ได้ ได้กี่บาทนะ วู้ ไหนไหนไหน สามใบหรือสองใบสองใบ
สองใบ
ว้าว อ่ะ เดี๋ยวหนูก็ไปหยอดกระปุกไว้เลยค่ะ วันนี้ตังเหลือจากโรงเรียนไหมคะ เดี๋ยวพอแล้วลูก อันนี้นี่เอาไปหยอดชินี่ ตังเหลือจากโรงเรียนไหมที่หนูไปโรงเรียนที่ไม่ให้นะลูก หืม เหลือไหมคะ ไหนตังที่ไปให้ไปโรงเรียนน่ะก็เอามาหยอดเพิ่มเพิ่มเลย ถ้าวันไหนที่หนูมาจากโรงเรียนแล้วหนู เบให้ยี่สิบบาทใช่ไหมคะอู้เบให้ยี่สิบบาทหรือสิบบาท
วันนี้เหลือกี่บาทนะคะ โอ้
หยอดกระปุกไว้เลยค่ะอู้เป็นการเป็นงาน ไหนไหนไหนกระปุกออมสินหนูน่ะ มาดูสิ
รับช่วงต่อจากพี่พลอย
รับช่วงจากพี่พลอยเหรอลูกนี่ บ้าโดพี่พลอยก็หยอดกระปุกก็ได้เยอะแล้วนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเบสจะหาซื้อกระปุกออมสินที่มันโตกว่านี้ใหญ่กว่านี้
อันนี้เขาเรียกว่ากระปุกมั่งคั่ง เพราะมันเก็บเงินให้พี่พลอย
กระปุกมั่งคั่ง อ๋ออันนี้นะโอ้กระปุกเขาเรียกว่ากระปุกสืบทอด พี่พลอยบอกว่าเฮ้ยกระปุกเล็กเนี่ยน่ะ อ่า ช่วยพี่พลอยเก็บ ตังค์ได้เยอะเลยนะบอกตอนที่พี่พลอยรำอ่ะโอ้อันนั้นเขาเรียกว่ากระปุกสืบทอด
อันนี้คือน้องเอ้ยอันนี้คือเกาแม่มา
เออ เฮ้ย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  พลอย โอ้ยข้าจะถ่ายคลิปหมาจะกินกับข้าว ดีนะที่มินหันมาเนาะไม่งั้นไม่ได้กินกันแล้วเรา ยังยังมันกำลังกระโดดหึนโอ้ย เออเดี๋ยวพ่อเบ้จะซื้อไอ้กระปุกออมสินที่มันใหญ่ๆกว่านี้แล้วก็พอดี
นี่มันล็อกได้ด้วยนะแต่มันก็แล้วมันก็มีเสียงแล้วมันก็ใช้ถ่านแล้วมันก็ แล้วมันก็ชาร์จแล้วมันก็ชาร์จได้แล้วมันก็มีที่เราถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีเจ้าของมันก็เปิดไม่ได้ ถ้าถ้าถ้ามันเป็นของเจ้าของมันก็เปิดได้มันมีร หัสด้วย มันมีรหัสเอาไว้ ดูเอาไว้ว่าว่ารหัสมันถูกไหม
เฮ้ย
เอ้ยเหรอ
ตู้เซฟเลยเหรอ
ใช่
มันเป็นแบบของเด็กอะแม่ที่แบบใส่ตังเข้าไปแล้วมันจะดูดตื้ดเข้าไปเหมือนตู้ธนาคารเลย
บ่ โอ้
มันมันมันมีที่ใส่ช่องเรียนแล้วก็ที่ใส่ช่องแบงค์พันด้วย
เบง
เอ้าทำไมมินถึงรู้จักล่ะลูก
ไม่เห็นใน ติ๊กต็อก ไง
บอก
แล้วก็บิดาให้หนูดู
เบดา
อ๋อของป้าดาได้เหรอลูกป้าดาได้เหรอ
ของบิดา ใช่
กระปุก
ของบิของบิดาดูของบิดาให้หนูดู
อ๋อเหรอมีตู้เซฟด้วยโอ้แสดงว่าป้าดามีตู้เซฟด้วยเฮ้ยเฮ้ย
บิดาไม่มีตู้เซฟ
อ๋อเหรอ เอ้ยอย่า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 พูดไปไหนนะเดี๋ยวแม่ดาโดนปล้น
ตู้เซฟที่ว่านั่นคือปุกออมสิน
ฮะ ฮะ
แล้วมันก็ปุกออมสินนะแม่ต้องเห็นอ่ะมันจะเป็นลายของเด็ก
บอก
แล้วเขาก็
อ่ะลงคุยเรื่องตู้เซฟป้าดาดิว่าไงนะ
ตู้เซฟบิดาไม่มี แต่ว่าบิดาให้ดู
เออให้ดูแสดงว่าป้าดามีตู้เซฟ
ไม่มี
โอ้ยกลัวป้าดาโดนปล้นนะทุกคน โอ้แสดงว่าหนูจะเอาแบบนั้นเหรอคะเอาแบบมีตู้เซฟที่หนูพูดเหรอ แล้วสั่งซื้อได้ไหมล่ะ
ได้
โอ้ได้บ่พลอย
ได้
บ่
เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
เออเอามาให้แม่ดูหน่อยสิไปไปเดี๋ยว
แม่ยังไม่ทันสมัยแม่เลย
แบบไหน
สีชมพูแบบสีชมพูหนูอยาก
ไหนแบบไหน โอ้ ต้องสั่งตู้เซฟให้น้องมินแล้วนะทุกคน ถ้ามีเจ้าของก็จะเปิดได้ถ้าไม่มีเจ้าของเปิดไม่ได้นะ อืม
เจ้าของโคบี้กับหนูกับน้องไอมินกับพี่
อืม
ไหม
มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเพิ่ง นี่
ให้น้องมินดู
ไหน ไหนไปดูหน่อย อ๋ออ๋อแบบนี้เหรอ
ใช่นี่เขาจะใส่
มันมันเป็นยังไงมันเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นยังไงลูกหรือว่าเป็น
ก็ดูแบบนี้มันเหมือนเป็นพลาสติก
พลาสติกบ่
ใช่ต้องดูอีกหลายร้าน
แล้วมันมีกุญแจล็อกด้วยเหรอ
มันมันเป็นที่หมุนหมุนล็อกอะ
บ่
หมุนเหมือนตู้เซฟอะ
โอ้ย ต้องมีรหัสด้วยใช่ไหมมิน
ใช่ต้องเขียนรหัสไว้
เอาเอา ถ้าสมมุติว่ามินลืมรหัสแล้วมินจะเปิดได้ไหมคะ
ของตู้เอาหนึ่งอย่างเดียว
เนี่ยเขาต้องเปิดตรงแบบนี้
ไหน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 
อันนั้นคือใส่ถ่านแล้วก็จะมีกุญแจหรือเปล่า
ไหน ไหน อันนี้เหรอ
เป็นแบบของเล่นอะไรนะ
โอ้โอ้แบบนี้เหรอ โอ้นี่นางพูดแบบนี้พลอย
อันนั้นใส่เหรียญได้แล้วก็
หนูจะเอาสีชมพ
ตรงนีู้ ใส่แบงค์ได้
อ่าอ่าเดี๋ยว
หนูจะเอาสีชมพู
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ให้ไปดูหน่อย
ว้า ว
อ่ะให้ไปดูหน่อยดิ
ว้า ว
โอ้
ไม่ไม่คุย
โอ้ไม่เคยเห็นแล้วตู้เซฟ
เหมือนกระปุก
ตู้เซฟเล็กเนี่ย
เหมือนเหมือนกระปุกอันนั้นอะนู่นอะกระปุกน้ำอะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่มีสอง
มันมีช่องใส่แบงค์พันด้วยแล้วก็มีเหรียญด้วยเหรอคะเออพอดีเลยเนี่ยก็พอดีเลยนะแต่มันใหญ่ขนาดไหนล่ะ
ก็ ประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ตั้งแต่
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
ตรงนี้ถึงตรงนี้
เออ
แต่สูงประมาณนี้แหละ
ความ เออก็โอเคอยู่
มันไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าของ
ก็พอดีแหละพอดีถ้าเวลาที่พ่อโอนตังมาเบ้ก็จะได้หยอดกระปุกให้หนูเลย
ใช่
เออเราเราไม่ต้องฝากธนาคารแล้วเราหยอดกระปุกไว้ก็พอเพราะมีรหัสอยู่เนาะ
ใช่ มันไม่
ไม่มีใครสามารถเปิดได้ <laughs> ถ้ามิน
มันเดี๋ยว
ถ้ามินไม่เปิดก็ไม่มีใครเปิดเอาได้นะ
นี่อันนี้มีแบบสแกนนิ้วมือ
อ้าวมีสแกนนิ้วมือด้วย
นี่
โอ้ยพุ่นนะพุ่นนะปาติ
นี่คือเขาทดลองวิธีนี่เขาก็จะใส่
อืม ถ่านเหรอใส่ถ่าน
ถ่านใช่แล้วก็ ใส่รหัสเราแล้วอันนี้คือเวลาใส่มันจะดูดแบงค์เหมือน ใส่ในธนาคารหรือไอ้ที่เป็นตู้อันนั้นอะ
หมอ
ตู้ใส่เงินอะ
โอ้ยทันสมัยมากเลยนะ
อืมเวลาถ้าใส่ถูกืมันก็จะเปิด
อ ม เฮ้ยแต่อย่าเอาเลยแบบใส่รหัสเนี่ยน้องมินลืมแล้วมันก็ <laughs> มินสมมุติว่าหนูใส่รหัสมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยถ้าหนูโตแล้วหนูลืมรหัสแล้วหนูจะเปิดได้เหรอคะ น้องมิน
ก็ต้องจดไว้ไง
สแกนนิ้วมือเหรอ
<laughs> จด จดคนอื่นเห็นเขาก็ขโมยสิ
<laughs>
<laughs> โอ้ ตู้เซฟน้องมินนะคะทุกคน
นี่นี่แม่ดูอันนี้เหมือนตู้ เอ ที เอ็ม
ฮะ
หนูอยากได้อ่ะหนูอยากได้แบบนี้อ่ะ
ไหนไหน ไหน
เอาใหม่เมื่อกี้นี่ตอนเขาใส่บัตรนี่
โอ้
มีบัตร
อ๋อ
หนูอยากได้แบบนี้
<laughs>
หนูอยาก
โอ้ย
ใส่ถูกนะแม่ดูหนึ่งร้อย
ได้
อะ
ยี่สิบเก้าบาท
เออ
หนูอยากได้อ่ะ
มันก็
แต่มันไม่มีตะกร้าให้เข้าไปซื้อนี่สิ
เออไม่มีเหรอ
เขาไม่ได้ปักตะกร้าไว้
อ้าวแล้วเราจะสั่งได้ยังไงล่ะ
นี่ อันนี้ก็คือไม่ต้องใช้รหัสได้ใช้อยู่หรือเปล่าอ๋ออันนี้ก็คือ ฝากหรือเหมือนกด
ล่ะ
<laughs> กดออมกดถอน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
และนี่อันนี้ก็คือบัตร เอ ที เอ็ม
ถ้าถ้าลีลาแล้วก็อย่าอย่าเอาแบบลีลาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืมนะ
นี่ไงอันนี้น่ารักมาก
<laughs> เอาแบบธรรมดาธรรมดาดีกว่า
หนูก็อยากได้แบบนี้อ่ะ
โอ๊ย นี่
เออ เออ
หนูอยากเอาให้พี่พลอยกับให้เอาให้หนูอยากได้แบบนี้
อันนี้เหมือนตู้เซฟเลย ตู้เซฟขนาดจิ๋ว
เออมันมีหลายแบบ
เดี๋ยวนี้เขาทันสมัย
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เอามาแล้วมันเล็กๆบ่ลูกนี่นะ
มันก็ไม่เล็ก
แม่ย้ำว่ามันน้อยๆชำฝ่ามือนี่บ่
โอ้ยตู้เซฟ
อันนี้ตู้
โอ้ยตู้เซฟอันนี้เหรอที่มินพูดน่ะ
อุ้ย
โอ้
นี่เร็วคือหลายแท้
<laughs> ตู้เซฟมีรหัสด้วยโอ้ย
ตู้เซฟของผู้ใหญ่
อืม
อันนี้เป็น
อันอันนี้อ่ะถามหน่อยของป้าดาเหมือนนี้ไหมเหมือนเมื่อกี้นี่ไหมตู้เซฟป้าดาน่ะ
เหมือนอันไหน ของป้าดาเหมือนอันไหน
เหมือนอัน อันนี้ใช่
เรา โอ้โห
ฮะของป้าดาเหมือนอันนี้เหรอไหนไหนไหนเหมือนนี่เหรอของป้าดาน่ะโอ้แสดงว่าป้าดาเปิดให้ดูแล้วมีแต่แบงค์พันบ่ลูก <laughs> จุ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 
เดี๋ยวโจรเข้าบ้านป้าดาเนี่ย
นี่ อันนี้อันนี้แค่มินน้อยพูดเฉยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวโจรเข้าบ้านป้าดา <laughs> โอ้ โอ้พี่ดาป้าดาให้หนูดูเหรอคะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนกระเป๋าเลย
อืม
หนูอยากได้อ่ะหนูอยากได้แบบนี้
มันเขาไม่ปักตะกร้า
เราจะสั่งได้ยังไงในทีนี้ หืม ไม่เป็นไรเนาะก็ใส่กระปุกอัน อะไรนะถ่ายทอดจากพี่พลอยไปก่อนเนาะนี่ขอให้มีตังหยอดเนาะ เออนี่นะนี่เนี่ย นี่เวก็จะหยอดแต่มันเล็กไปนะนี่เวว่านะต้องหากระปุกที่มันใหญ่กว่านี้หน่อย เดี๋ยวเราซื้อกระปุกออมสินกันไหม หืม
ชอบเลย
คาบทำไมไม่ใช่หมา อ่ะโอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อ่ะ ฝากบอกป้าแตนหน่อย
แต่นะจ๊ะ
หืมพูดใหม่สิไม่ชัดเลย
แล้วก็แต่นะจ๊ะ
พูดชัดชัด
แล้วก็แต่นะจ๊ะ
ชัดชัด
แล้วก็แต่นะจ๊ะ
ชัดแล้วเหรอนี่น่ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้ยอ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อ่ะก็พูดด้วยว่าเป็นกำลังใจให้ป้าแตนนะคะ
เป็นกำลังใจให้ป้าแตนนะคะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
ชูชูนิ้วด้วยสินี่เนี่ยหันหน้ามาชูดีๆดินี่สองนิ้วอย่างเงี้ยเนี่ยสองนิ้วเนี่ยสู้น่ะ
สู้ๆค่ะ สู้ๆจ้า
หันหน้ามาดี โอ้ยโนนักแสดงค่อยก็ได้
เขาบอกว่า
ไหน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 อ่ะหันหน้ามานี่